สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า พี่น้องมื้อนี้สาวจอยจะมาทอดไข่กินข้าวเนาะจ้ะสาวจอยจะมาทอดไข่ใส่บักเขือเทศจ้ะพี่น้อง หลังจากที่กินแต่ปลาสลิดมาหลายคาบแล้วพี่น้องสาวจอยหน้าก็สิเป็นปลาสลิดอยู่แล้วจ้ะเพราะว่าคลิปที่แล้วสาวจอยไปซื้อปลาสลิดมา2 โลเนาะจ้ะกินหลายก็บ่อยากเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็อยากกินไข่ทอดจ้ะพี่น้องไข่เจียวบ่ใส่หยังหลายจ้ะสาวจอยจะใส่แต่รสดีเนาะจ้ะผงรสดีฟ้าไทยค่ะอุ้ยสาวจอยบ่ได้โฆษณาเด้อจ้ะเว้าไปตามเนื้อเรื่องทอดใส่แต่รสดีจ้ะเฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องทอดแล้วก็คนๆๆๆแค่นี้ก็กินได้แล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ใส่มะเขือเทศจ้ะบ่ได้ใส่เครื่องปรุงหลายค่ะมันยุ่งยากใส่แค่นี้ก็แซ่บเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็เจียวเลยจ้ามื้อนี้ขอกินง่ายๆจ้ะพี่น้องอยากกินไข่เจียวจ้ะกินแต่ปลาสลิดมาหลายมื้อก็เบื่อจ้ะพี่น้องก็คือว่าสาวจอยบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะคันได้มีกับข้าวในตู้เย็นก็บ่ค่อยได้ออกไปตลาดจ้ะก็สิกินแต่แบบอย่างเก่าๆแหละจ้ะคันบ่เบิดก็คือบ่แล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ก็จะมาทอดไข่ใส่บักเขือเทศหอมๆจ้ะพี่น้องสาวจอยจะมักกินเนาะจ้ะใส่บักเขือเทศหอมไข่เจียวจ้ะหอมไข่เจียวไข่เจียวก็บ่ค่อยได้กินปานใดเนาะจ้านานๆจะกินข้าวเช้าเนาะจ้ะพี่น้องกินข้าวเช้าจ้ะเสร็จเรียบร้อยบ่แม่นมีแต่ไข่เจียวอย่างเดียวเนาะจ้าสาวจอยก็จะมีอ่อมกบนำจ้าอ่อมกบแต่มื้อคืนเนาะจ้ะเอามาอุ่นนี่จ้ะอ่อมกบกบซื้อตลาดจ้ะพี่น้อง3 โต105 บาทจ้ะแล้วก็มีพริกลูกโดดนำจ้ะพี่น้องยามบ่เผ็ดก็จะได้หักลูกโดดใส่แล้วก็กินจ้ะมามาจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ากินข้าวเช้าจ้า มื้อนี้มีอ่อมกบ อ่อมใส่ผักกะแยงเนาะจ้า ใส่ใบบักขาม กบสามโต แล้วก็ไข่เจียว ใส่มะเขือเทศจ้า นานๆกินก็อร่อยอยู่นะ แล้วก็มีลูกโดดด้วยจ้ะ ไม่เผ็ดเลย แซ่บจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า สาวจอยก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อจ้ะ ที่มาให้กำลังใจ มาชมคลิป สาวจอยกะบ่ถิ่มบ่ปะพี่น้องเด้อจ้ะ ไปหาทุกผู้ทุกคน คันเห็นเม้นสาวจอยไปหาทุกคนเลยจ้ะ เว้นแต่ว่าบ่เห็นเนาะจ้ะ คันบ่เห็นสาวจอยก็บ่ได้ไปเด้อ สาวจอยคันแม่นเห็นเม้นก็ไปทุกคนจ้ะ แต่ว่าสิช้าแหน่ แต่ว่าก็ไปเนาะจ้ะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน กินข้าวแล้วก็สินอนเนาะจ้ะพี่น้อง จะนอนเอาแรงจ้ะ เพราะว่าตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เดิก ช่วงบ่ายก็ทำตั๋วขนมต่อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอตัวกินข้าวก่อน เพราะว่าย้านมันหลายนาทีเนาะจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย